สวัสดีครับพบกับผมchap honda อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนำแคมเปญมาฝากทุกท่านเลยนะครับนั่นก็คือแคมเปญ Friend Get Friend นั่นเองนะครับผมสำหรับรายละเอียดในแคมเปญนี้ก็คือนะครับลูกค้าที่เคยออกรถกับทาง วี.กรุ๊ป ฮอนด้า ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะสาขาหนองแขมบางกอกน้อยแจ้งวัฒนะหรือปากเกร็ดนะครับถ้าเกิดเคยออกรถไปแล้วและแนะนำคนรู้จักเพื่อนหรือญาติพี่น้องนะครับมาออกรถซ้ำเนี่ยจะได้รับ gift voucher ไปเลยนะครับซึ่ง gift voucher ที่ให้นะครับคันแรกรับไปเลย 1,000 บาทนะครับถ้าหากแนะนำมาเป็นคันที่ 2 รับ 2,000 บาท และตั้งแต่คันที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยรับ gift voucher ไปเลยครั้งละ 3,000 บาทนะครับผมซึ่งตัว gift voucher ที่ให้นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้เลยอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่อันนี้มันจะหมดอายุแล้วแหละนะอันนี้เอาอันเก่ามาให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นใบละ 500 บาทนะสำหรับใครแนะนำมาเป็นคันแรกได้ 1,000 บาทนะก็จะได้ใบละ 500เนี่ย2ใบ นะครับแล้วก็คันที่ 2 ได้ 2,000 บาท คันที่ 3 ได้ 3,000 บาทไปเลยนะครับถามว่าตัว voucher นี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามันใช้แทนเงินสดได้กรณีเรามีค่าใช้จ่ายภายในศูนย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช็คระยะนะครับหรือว่าซื้ออะไรต่างๆเพิ่มเติมรวมถึงอื่นๆด้วยนะครับก็เวลามีค่าใช้จ่ายในศูนย์นะครับก็สามารถใช้ตัว gift voucher ของ วี.กรุ๊ป ตัวนี้ได้ทั้ง 4 สาขาเลยแทนเงินสดครับก็สำหรับใครที่เคยออกรถกับทาง วี.กรุ๊ป ฮอนด้า ของเราทั้ง 4 สาขานะครับและตอนนี้มีคนรู้จักที่สนใจออกรถ Honda อยู่เหมือนกันก็สามารถแนะนำมาได้นะครับก็รับแคมเปญ Friend Get Friend ไปเลยนะครับคันแรกรับ voucher 1,000 บาทคันที่ 2 รับ 2,000 บาทคันที่ 3 เป็นต้นไปรับไปเลย 3,000 บาทนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแจ้งแคมเปญประมาณนี้เนาะถ้าเกิดมีแคมเปญอะไรอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับก็กดติดตามที่หน้าเพจได้เลยส่วนใครอยากจะดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะที่ช่อง YouTube chap honda นะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ